<laughs> ดับไปซะพวกแก เมื่อการมาของ Temu ทำให้วงการอีคอมเมิร์ซต้องสั่นสะเทือน แล้วผู้ประกอบการทั้งหลายจะทำอย่างไร เศรษฐกิจไทยจะแย่ลงแค่ไหน ติดตามได้ในคลิปนี้ เซฮ่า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  ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆจากเอเชียธุรกิจ ช่วยกดไลค์และ Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีวัยรุ่น เอส เอ็ม อี นี่คือผ่าธุรกิจ รายการที่จะเล่าประวัติธุรกิจจากทั่วทุกมุมโลก ให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆ ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา เราได้เห็นการเติบโตอย่างรวดเร็วของแบรนด์และสินค้าจากประเทศจีนในตลาดโลก ปรากฏการณ์นี้ไม่เพียงแต่สะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนาทางเศรษฐกิจอย่างก้าวกระโดดของจีน แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยานของบริษัทจีน ในการขยายอิทธิพลไปทั่วโลก และหนึ่งในความพยายามตีตลาดทั่วโลก โดยกลยุทธ์สินค้าราคาถูกจากโรงงาน โดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง แถมไม่ต้องเสียภาษีให้กับประเทศนั้นๆอีกด้วย ใช่แล้ว นั่นคือ Temu แพลตฟอร์มด้านอีคอมเมิร์ซที่กำลังรุกคืบไปยังประเทศต่างๆ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับแบรนด์นี้กัน เตรียมตัวรับมือให้ทันพวกคนชอบของถูก จุดเริ่มต้นของ Temu มาจากพินตัวตัว บริษัทอีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่ของจีน ที่ได้เห็นความสำเร็จของชีอิน แพลตฟอร์มที่รวบรวมสินค้าราคาถูก ไว้ให้คนทั่วโลกได้เลือกซื้อ พอเห็นแบบนี้ พี่แกก็เลยอยากทำบ้าง และพินตัวตัวก็ได้เปิดตัว Temu ในเดือนกันยายน ปี สองพันยี่สิบสอง โดยเป้าหมายแรกในการเจาะตลาดครั้งนี้ นั่นคือคู่แข่งตลอดกาล ให้เวลาเดา สาม วิ ใช่แล้ว สหรัฐอเมริกานั่นเอง และด้วยกลยุทธ์การตลาดเชิงรุก รวมถึงราคาที่แข่งขันได้ อีกทั้ง Temu ยังใช้กลยุทธ์การโฆษณาที่แพร่หลาย รวมถึงการลงโฆษณาในงานซุปเปอร์โบว์ปี สองพันยี่สิบสาม เรียกได้ว่าโดนบุกถึงถิ่น เมกาเองก็ต้านทานไม่ไหว สุดท้าย พี่ใหญ่อย่างเมกา ก็โดน Temu เก็บคิว First Blood ไปเป็นรายแรก และไม่หยุดแค่นี้ Temu ยังขยายไปยังประเทศอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นแคนาดา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และหลายประเทศในยุโรป
Annihilation!
โอ้พี่โหดเกิน น้อยแก แกโป้งหมาฉัน
เสียใจด้วยนะ แต่แกไม่ใช่สิ่งที่ฉันตามหา แกลองดูคนพวกนี้สิ
ผู้หญิงแต่งหน้าเพื่อตัวเอง ไม่ได้แต่งหน้าเพื่อผู้ชาย
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์
คนที่ชอบของดีราคาถูกๆในประเทศนี้มีตั้งเยอะแยะ นี่แหละ เป้าหมายต่อไปของฉัน
อย่านะ ไม่ใช่แล้วครับ แม้แต่ประเทศไทยที่ตอนนี้เต็มไปด้วยแบรนด์จากจีนเข้ามาตีตลาด ไม่ว่าจะอาหาร เครื่องดื่ม รวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้า ส่วนจะมีแบรนด์ไหนบ้างนั้น เราได้ทำคลิปไว้ให้แล้ว กดตัวไอไปดูกันได้เลย ซึ่งการเข้ามาของ Temu ก็ได้สร้างผลกระทบให้กับธุรกิจ เอส เอ็ม อี รวมถึงผู้ประกอบการหลายรายที่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสู้ราคาไม่ไหว สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับรายการเถียงทันไก่ ประเด็นร้อนแรงในวันนี้คือการมาของแอป Temu ที่ทำให้พ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายได้รับผลกระทบกันทั่วหน้า แขกรับเชิญในวันนี้คือฝั่งพ่อค้าแม่ค้าที่เดือดร้อน และคุณ Temu ที่กลายเป็นจำเลยของสังคม เราจะมาพูดคุยเพื่อหาข้อสรุปกัน เริ่มจากฝั่งพ่อค้าแม่ค้าก่อนครับ ขายถูกแบบนี้แล้วใครจะมาซื้อผมล่ะ ผมขายเครื่องใช้ไฟฟ้าหลักพัน แต่ Temu มันขายหลักร้อย แบบนี้ผมก็จบเฮอะดิมึงออกจากประเทศกูไปเลยนะใจเย็น
ใจเย็นครับ เจ๊เองก็รับเสื้อมาขาย บวกค่าส่งโน่นนี่นั่นกำไรก็ได้นิดเดียว แต่ Temu มันดีลกับโรงงานโดยตรง โดยไม่เสียค่าพ่อค้าคนกลางกำไรก็ได้เต็มๆ โอ้ยเจ๊หัวจะปวด
ใจเย็นๆก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวให้โซเชียลตัดสิน แล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้คุณ Temu ขายของได้ถูกกว่าชาวบ้านเขาเอออย่างแรกเลยคือผมเป็นแพลตฟอร์มตัวกลางที่ส่งคำสั่งซื้อไปที่ร้านค้า หรือผู้ผลิตโดยตรงได้ โดยไม่ต้องผ่านคนกลาง ซึ่งมันก็ลดต้นทุนได้มากโข แบบที่เจ๊บอกนั่นแหละครับ แต่ผมก็เก็บค่าธรรมเนียมจากผู้ขายน้อยมาก ค่าส่งผมก็ไม่คิด ผมจะไปเน้นเรื่องเพิ่มปริมาณการซื้อขาย และรายได้จากช่องทางอื่น อย่างค่าโฆษณา โปรโมทสินค้าบนแอปนั่นเองแหละครับ ครับผมแล้วอย่างอื่นล่ะครับ อย่างที่สองด้วยความที่สินค้าส่วนใหญ่ผลิตโดยโรงงานจากจีน แน่นอนว่าต้นทุนมันต้องต่ำอยู่แล้ว แถมสินค้าส่วนใหญ่ยังเป็นของไม่มีแบรนด์ พูดง่ายๆก็คือเป็นสินค้าจากผู้ผลิตหน้าใหม่ ดีบ้างไม่ดีบ้าง ก็ไปวัดดวงกันเอา นอกจากนี้ผมยัง support ผู้ผลิต เช่นการให้ข้อมูลพฤติกรรมผู้บริโภค เพื่อให้ผู้ผลิตสามารถเอาไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนาสินค้า เพื่อตอบโจทย์ผู้บริโภคได้มากขึ้น และผมยังคอยดูแลระบบหลังบ้าน ไม่ว่าจะเป็นระบบการชำระเงิน การขนส่ง ซึ่งมันก็ช่วยผ่อนแรงผู้ผลิตได้มากจริงๆ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ออก ถ้าออกแล้วกูจะเอาอะไรแดก ฮ่าฮ่าฮ่ายอมแพ้ซะเถอะ ไอ้พวกทุนต่ำ จะเตาะทำเพื่ออะไรเนี่ย โดยในปัจจุบันการเข้ามาในไทยของ Temu นั้นได้สร้างผลกระทบทั้งเชิงบวกและเชิงลบ ซึ่งเห็นได้ชัดว่าผลกระทบเชิงลบที่เกิดขึ้นอาจทำให้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ในไทยต้องเผชิญกับแรงกดดันด้านราคา แต่ถ้าลดราคาลงก็อาจจะส่งผลต่อกำไรของธุรกิจได้ครับหน้าร้านทั่วไปที่ไม่มีทรัพยากรในการทำการตลาดออนไลน์มากนัก ก็เข้าถึงลูกค้าได้ยากขึ้น อีกทั้งรายได้ทั้งหมดก็เข้าผู้ประกอบการที่จีน โดยไม่ถูกหักภาษีเข้าประเทศไทยเลยสักบาท นั่นก็ทำให้เม็ดเงินไหลออกนอกประเทศจนเสียดุลการค้านั่นเองครับ ในส่วนของผู้บริโภคนั้น การสั่งซื้อผ่าน Temu ก็มีข้อเสียบางประการ เช่นคุณภาพของสินค้าที่ดีไม่สม่ำเสมอ หรือเรียกง่ายๆ ว่าไม่ตรงปกนั่นแหละครับ การจัดส่งสินค้าที่ล่าช้า และปัญหาในการขอคืนสินค้าและเงิน อีกทั้ง Temu ยังมีปัญหาที่เกี่ยวกับความปลอดภัยของข้อมูล ทำให้ผู้ใช้ต้องระมัดระวังในเรื่องของความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคล แต่ถึงจะเป็นแบบนั้น มันก็ยังมีผลกระทบเชิงบวกที่เป็นช่องทางในการหาวัตถุดิบและสินค้าจากผู้ผลิตในต่างประเทศ ซึ่งนี่ก็อาจจะช่วยลดต้นทุนในการผลิตได้ครับ และอย่างสุดท้ายคือการเรียนรู้จาก Temu ศึกษากลยุทธ์เพื่อนำมาปรับใช้กับธุรกิจของตนเอง ในการแข่งขันอันดุเดือดของสมรภูมิ e-commerce หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้เพื่อนๆได้เรียนรู้และหาทางปรับตัวไปพร้อมกันสำหรับใครที่อยากฟังเนื้อหาธุรกิจเรื่องไหน คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย เออเราถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยเด้อ